จะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อ AI พัฒนาเป็นมนุษย์ แล้วเป็นมนุษย์ดีกว่ามนุษย์ ผมจะรู้ฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กำลังพูดถึงมากๆเลยนะครับ เรื่องของการพัฒนา AI ชั้นสูงนะครับซึ่งก็มีข่าวออกมานะครับว่าคนที่เขาพัฒนา AI ในแรกๆเลยนะครับหรือแม้แต่อีลอน มัสก์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของทวิตเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเราอาจจะต้องยุติการพัฒนานะครับเรื่องของ AI ก่อนนะครับเพราะตอนนี้รู้สึกว่า AI เนี่ยมันจะรู้มากเกินไปนะครับคือ AI เนี่ยรู้ทุกเรื่องนะครับโดยเฉพาะ AI ชั้นสูงเนี่ยสามารถที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้เขาก็กลัวว่าวันหน้าเนี่ย AI นี่แหละจะมาควบคุมมนุษย์แล้วก็จะควบคุมทุกอย่างแล้วอาจจะเป็นผลเสียต่อมนุษยโลก มนุษยชาติก็เป็นได้นะครับก็เลยเป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่าเราอาจจะต้องหยุดการพัฒนาก่อนนะครับแต่เมื่อเรามองตอนนี้นะครับโอ้ทุกคนเนี่ย นะทุกคนใช้ AI หมดเลยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นงาน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะงานเล็กงานน้อยพวกคุณก็ใช้ AI กันหมดนะครับแต่ว่า AI ชั้นสูงในบาง AI เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะมีการคาดการณ์ว่า AI เนี่ยจะพัฒนามนุษย์ คือจะพัฒนาเป็นมนุษย์ แล้วก็ความคิดหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะดีกว่ามนุษย์ คือมนุษย์เราเนี่ยมันจะมีผิดถูกชั่วดีใช่ไหมฮะตามที่เราคิดแต่ AI เนี่ยเขาจะพัฒนาเลยว่าการเป็นมนุษย์ที่ดีเนี่ยเป็นยังไง มนุษย์ที่มีศักยภาพสูงสุดเนี่ยเป็นอย่างไร เออเราก็ไม่รู้ว่ามันตกลงมันจะดีหรือไม่ดีนะแต่ว่าฟังแล้วมันก็น่ากลัวมากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเกิดควบคุมระบบต่างๆ ทั่วโลกได้เนี่ยมันก็น่าแบบคิดแล้วก็โอ้โห มันก็คงจะวุ่นวายน่าดูเหมือนกันนะครับ ก็เลยต้องติดตามกันต่อว่าครับว่าเอ๊ะเขาจะเอายังไงกับ AI จะมีการพัฒนาต่อยอดไหม หรือจะต้องหันกลับมาพิจารณาว่าการพัฒนา AI ครั้งนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์บนโลกนี้อย่างแน่นอนแหมเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ทุกคนลองติดตามดูนะครับเพราะว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ออกมาแล้ว ดูซิว่าเขาจะทำอย่างไร เขาสามารถที่จะรณรงค์หรือมีข้อบังคับใดๆบ้างฮะในการที่จะพัฒนา AI ตัวนี้นะครับหรือจะหยุดก่อน หรือจะมีเงื่อนไขข้อบังคับใดๆที่เกิดขึ้น ร่วมกันบ้างก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ ส่วนตอนนี้นะครับ AI ในประเทศไทยเราก็มี 1 AI ที่นำเสนอเหมือนกันเป็น AI ที่เรียกว่า BigBot AI นะครับเป็น AI ที่สามารถทำรายได้กับเรานะตัวนี้ดีมากครับนี่ตัวนี้ไม่ได้เป็นชั้นสูงอะไรมากมาย แต่เป็น AI ที่สามารถทำงานแทนคุณได้นะครับ โดยเขาจะปิดการขายกับคุณนะฮะและทำการขายและขยายตลาดให้กับคุณ รวมทั้งดูแลคุณให้เป็นเสมือนเจ้าของตลาดด้วยโอ้น่าสนใจ ทุกคนลองไปติดตามดูนะครับ ที่โปรไฟล์ของผมนะ มันจะมีวิดีโออยู่ เราเข้าไปดูครับว่าเฮ้ย AI มันสร้างรายได้ยังไง วันนี้นะครับ ถ้าคุณเบื่อการขายนะ เบื่อรูปแบบการสร้างรายได้เดิมๆผมอยากให้ทุกคนไปดู ผมจะรู้ครับ